รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย BAAC
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราสองคนในรายการรู้ไวไม่ป่วย
รู้ไวไม่ป่วย
รายการที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของคุณได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าเป็นรายการน้องใหม่ป้ายแดง
ครับ
นะ
สวัสดีครับพี่การครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหนี่เห็นไหมไปลามาไหว้นี่พี่ก็ไม่ใช่แค่รายการใหม่นะ
ครับ
พิธีกรของเราก็เป็นพิธีกรน้องใหม่ป้ายแดงคุณต๋องนะคะ
โอ้ใหม่เลยครับใหม่สดสดร้อนร้อนๆเลยฮะใหม่สดสดร้อนร้อนๆครับ
อ่าต้อง ขออนุญาตแนะนำคุณต๋องไงคุณผู้ชม เพราะว่าใครที่ติดตามเราเอ่อ พี เอส ไอ นี่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเนาะมันนี่คาเฟ่เอ้ยอะไรเอ้ยหลายรายการค่ะ แต่วันนี้รู้ไวไม่ป่วยเป็นรายการน้องใหม่ที่อยากให้คุณผู้ชมติดตาม แล้วก็นี่เลยอยู่กับคุณต๋องด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนต้องบอกต๋องก่อนหลายคนไม่รู้จักไง
ฝากเนื้อฝากตัว ครับ ครับ
ต๋องนี่อยู่แผนกอะไรใน A B A A C เออ
เอ เอ ซีโอเค BAAC เนี่ยต้องบอกก่อน BAAC เนี่ยคือศูนย์สุขภาพทางด้านฟื้นฟูและป้องกันนะฮะหรือชื่อเต็มๆว่า
อืม อืม
Bangkok Anti-Aging Center นะครับพี่การแต่ว่าตัวผมเนี่ยทำตำแหน่งอะไรดีครับ <laughs> อยู่ทุกแผนกอยู่ทุกแผนกอยู่ทุกแผนก
อืม อยู่แผนกการเงินหรือฝ่ายบุคคลคะคุณ อยู่ทุกแผนกนางดูทุกแผนกเพราะนางเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะพี่อ่านใช้คำว่าอะไรดีต๋อง
อยู่ทุกแผนก ถ้าภาษาภาษาอังกฤษก็ก็ก็ตอนนี้ก็คือ ซี อี โอครับครับ
ซี อี โออ่าซี
ซีอี
อี โออ่า
โอ ซีอี โอ แต่ว่าก็คือเป็นผู้เริ่มก่อตั้งนะครับศูนย์สุขภาพ
อืม founder
ใช่ครับใช่ใช่โอ้พูดภาษาอังกฤษเลย
ใช่ไหมใช้คำว่า founder อ่า
<laughs> ครับ
อ่ะ ก็คือตอนนี้เป็นทั้งผู้บริหารด้วย
ใช่ครับ
ผู้ก่อตั้งด้วย
ใช่ครับ
อ่าคุณผู้ชมวันนี้ต้องติดตามเราตลอดทั้งรายการนะคะ เพราะว่าต๋องไม่ได้แบบว่ามาเล่าเรื่องราวของ BAAC อย่างเดียว เดี๋ยวช่วงสุดท้ายนี่มีอะไรแบบว่า
อ๋อ เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ฟรีๆมาแจกกันเยอะด้วยไม่ธรรมดาต๋องมาเองทั้งที
น่าได้เลย ได้เลยครับได้เลยครับครับผม
ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกันก่อน BAAC ทำอะไรบ้างต๋อง
ครับ เอ่อ BAAC เนี่ยก็เป็นศูนย์การแพทย์ในเรื่องของการฟื้นฟูดูแลป้องกัน
อืม อืม
บางทีคนคนกำลังจะสงสงสัยว่าเอ๊ะศูนย์การแพทย์
เออ
นี่คือนี่คือ
โรงพยาบาลหรือเปล่าคะ
อ่าใช่ครับหรือคลินิกเวลาป่วยแล้วมาหาไหม
อืม
อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลย
อืม
คอนเซปต์ของที่ BAAC เนี่ยก็คืออย่างที่บอกฟื้นฟูและป้องกัน
อืม เพราะฉะนั้นชัดมากคุณผู้ชม process มันคือป้องกันไม่ใช่ป่วยแล้วมานะ
อ่าใช่ครับใช่ครับป้องกันและฟื้นฟูได้
ป่วยแล้วไปโรงพยาบาลนะป่วยไม่ต้องมาที่นี่
ครับผม ใช่ป่วยแล้วไปโรงพยาบาลเลย
อ่า ค่ะเชิญค่ะ
ป่วยแล้วไปคลินิกที่เขารักษาโรคเลย
เชิญค่ะแต่ว่าทางนี้คือป้องกัน
ครับ ครับป้องกันเน้นในเรื่องของการป้องกันนะครับหรือถ้าเกิดคนที่มีเริ่มมีปัญหาสุขภาพ
อ่า อืม อืม
เราก็ฟื้นฟูกลับมา
อ
อันนั้นคือืแนวที่ตอนนี้นี่แบบคนรุ่นใหม่ๆ
ม เออ
หรือคน รุ่นรุ่นผมรุ่นรุ่นผู้ใหญ่
เออ
ก็มีความสนใจ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่ต้องสบตามาทางนี้
<laughs> ก็มีความสนใจมากทุกคนนี้ก็มีแต่คนอยากจะมีสุขภาพที่ดีถูกไหมฮะ
<laughs> เฮ้ย จริง อ่า
ไม่งั้นเราจะเห็นแบบโอ้ศูนย์ออกกำลังกายเต็มไปหมดเลยครับ
ใช่ ไม่เราพูดกันตลอดเนาะหรือคือเราสองคนนี้คุยกันว่า รวยไปเนาะบางทีเนาะต๋องเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
ถ้าสุขภาพไม่ดีคือขาดทุน
ไม่มีประโยชน์เลยไม่มีประโยชน์เลย
อืมเพราะฉะนั้นอันนี้ตรงมากที่คุณจะต้องมาดูแล
ครับ อ๋อใช่ครับใช่สำคัญเลยตอนนี้เราเราเรามันมันเป็นการที่แบบช่วยเตือน
เออ อืม
ให้เราทุกคนเนี่ยมี
ตระหนัก
ใช่ตระหนักไม่ประมาทต้องไม่ประมาทเลยพี่การเพราะว่าทุกวันนี้บางทีส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
เออ เออ
คนเรานี่ก็ก็จะจะทำอะไรโดยที่แบบ
อืม
มีไลฟ์สไตล์มีอะไรต่างๆก็อาจจะมีความประมาทในเรื่องของการ
อืม พี่ยังประมาทเลยต๋อง
อ๋อใช่พี่การเดินทางเที่ยวรอบโลก
พี่ พี่ถ้าไม่รู้จัก BAAC นี่ถือว่าประมาทเพราะว่าอะไรรู้ว่า
เที่ยวรอบโลก ครับ
คิดว่าตัวเอง healthy เออ
แข็งแรงใช่ออกกำลังกายเช้าเย็นโอ
อ๋อใช่ออกกำลังกาย
้ ฟังพี่การในรายการอื่นๆนี่รู้เลยว่าเป็นคนที่แบบ
ปะ ใช่
ใส่ใจมีวินัยสูงมากในเรื่องการออกกำลังกาย
ใช่ปรากฏว่านี่ถ้าไม่ดูไม่ได้รู้จักต๋องไม่ได้รู้จัก BAAC จะไม่รู้เลยว่า เอ้าเหรอฉันก็มีบางอย่างที่
ถูกต้องครับต้อง
สุ่มเสี่ยง
ที่ แน่นอนแน่นอนครับ
เออ
ร่างกายเราก็เหมือนกับเครื่องยนต์ใช่ไหมครับเพราะว่าปกติแล้วแต่ว่ารถยนต์หรือเครื่องยนต์ยังมี
อ่า อืม
โปรแกรมเช็คระยะ
ถูก
เข้าศูนย์แต่ปกติมนุษย์เราเนี่ยคนเราเนี่ยไม่ค่อยมีเช็คระยะ
เออ เราก็ควรจะมาเข้าศูนย์เหมือนกัน
ตอนนี้คอนเซปต์ BAAC ก็เหมือนต้องเข้าศูนย์
เออ
เข้ามาตรวจดูเช็คดูซิสภาพมีเป็นยังไงบ้างและร่างกาย
เออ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  สามสิบละสามสิบห้าละ
ใช่ครับ
สี่สิบละแล้วบังเอิญสมมติเป็นสี่สิบที่ใช้ร่างกายมาแบบ
ใช่ครับ สมบุกสมบาน
ขับรถมานาน
ใช่
นะเออเราเปรียบเทียบงี้เห็นภาพเนอะต๋องเนาะ
เห็นภาพเลยเห็นภาพเลยครับ
เออใช่ไหม
สำคัญมาก
ต๋องประมาทไหมถามก่อนพี่อะประมาทพี่เห็นว่าพี่คิดว่าตัวเองแบบพอเข้ามาตัว
ผมผมก็ประมาทนะครับเพราะว่าคิดว่าอยู่ที่ศูนย์อยู่แล้ว
เออ อ่าเห็นไหมคือทุกคนมันมี
<laughs> อยู่ที่ศูนย์อยู่แล้ว
moment นี้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
บางทีเราแบบว่าใช้ชีวิตไงเราก็แบบลืมว่าแบบอะไรยังไง
ถูกต้อง
มาพูดถึงบริการกันบ้างดีกว่าเข้ามาแล้วจะได้แบบเขาเรียกอะไรนะเออ
ครับครับ เริ่มยังไงอะไรยังไงถูกต้องครับมีมีเอ่อจริงๆแล้วก็เกิดว่ามีการเริ่มเข้ามาใช้บริการเนี่ย
มีสองโซนถูกไหม อ่ะ อืม
เบื้องต้นเลยเราก็ต้องมานั่ง เหมือนเข้าศูนย์เลย
อืม
เอาร่างกายเข้ามา
อืม
ตรวจวัดวิเคราะห์
อืม
พบคุณหมอ
อืม
ซักประวัติ
อืม
นะฮะทั้งประวัติสุขภาพส่วนตัวประวัติสุขภาพครอบครัว
อืม
นะครับของบรรพบุรุษต่างๆเพื่อคุณหมอจะได้มาประเมิน
อืม ใช้คำว่าบรรพบุรุษ <laughs> สืบสาวอืม
มาประเมินเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าสุขภาพเราเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเด็นประเด็นหนึ่งก็คือเป็น
อืม
โรคหรือปัญหาตั้งร่างกายสุขภาพต่างเกิดจาก
อืม
ยีนจาก
อืม พันธุกรรม
พันธุกรรมที่ต่อยอดมาจาก
อ่า อ่า
บรรพบุรุษในครอบครัวเรา
อืมอืม
นะครับกับอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นโรคของพฤติกรรม
โอ้
ก็คือการใช้ชีวิต
อ่า
ที่ประมาทของเราเป็นหลักเลย
อืม อ่า
นั่นแหละครับ
อืม
พอเข้ามาปุ๊บทาง BAAC ก็จะต้องมีการวางแผนในการที่จะเข้าไปดูแล้วว่า
อืม
สภาวะร่างกายเป็นไงก็โดยการตรวจสุขภาพเชิงรุก
อืม
นะครับสมมติว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่า
อืม
ค่าการอักเสบของหลอดเลือดของเราเนี่ย
อืม
ปกติแล้วของคนทั่วไปควรจะอยู่ตรวจออกมาเนี่ยจากการตรวจทางผลแลบห้องปฏิบัติการเนี่ยมันน่าจะอยู่ระหว่างหกถึงสิบ
อ่า อืม
ถ้าเราไปตรวจสุขภาพประจำปี
อืม
อาจจะอยู่เก้า
อืม
โรงพยาบาลก็คงจะบอกว่าช่วยไปปรับพฤติกรรมนะนอนให้พอดื่มน้ำเยอะๆออกกำลังกายหรืออะไรต่างๆเป็น
อ่า อ่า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  เป็น pattern
pattern เป็น pattern
เออแต่อันนี้เชิงรุก
แต่ว่าที่ พอคุณหมอเราเนี่ย
อืม
ทางด้านคุณหมอทางด้านของ
อืม
แพทย์ในแนวของของการฟื้นป้องกันและฟื้นฟูเนี่ย
อ่า อืม
เห็นนั่นคือกำลังมองว่าเฮ้ยคุณแทบจะอยู่ในเพดานสูงสุดของความเสี่ยงแล้ว
อ๋อ
เราก็จะมีวิธีการในการวิเคราะห์แต่ละเรื่องทั้งเรื่องของสมอง
อืม อืม
ตับหลอดเลือดอัมพฤกษ์อัมพาตไขมันในหลอดเลือดใช่ไหมฮะฮอร์โมนของร่างกายพูดง่ายๆทุกๆระบบ
อืม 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 อืม
ของร่างกายเราเลย
อืม
แล้วคุณหมอก็จะมีวิธีการที่จะแนะนำโปรแกรมในการที่เราจะฟื้นฟู
อืม
หรือกลับมาหรือป้องกันบางบางบางค่าที่มันแบบอาจจะมีผลกระทบมาก
อืม อืม อืม
มันอาจจะป้องกันให้มันเลยไปไกลอีก
อืม
เรามีโปรแกรม
อืมก็เรียกว่าเชิงรุก
พร้อมหมด เชิงรุกเลยต้องเจาะลึกลงไปอีกเลย
นี่เพราะว่าไปลองตรวจมาแล้วปรากฏว่าเห็นไหมต๋อง
ครับ
พี่เนี่ยดื่มก็ไม่ดื่ม
อ่าใช่ครับใช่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 
ดูดก็ไม่ดูดดื่มก็ไม่ดื่ม
ใช่
พอเห็นการเช็คก็แบบ เฮ้ยค่าตับเราเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
คือถ้าเป็นตรวจสุขภาพทั่วไปเราไม่เห็น
ใช่ครับ
ถูกไหมมันเออแต่ไอเนี้ยกราฟมันเนี่ยเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยทำให้เรารู้เลยว่าอ๋อ
ใช่ครับ
หรืออย่างพี่การเงี้ยเรารู้สึกเอ้ยเราถ่ายทำภาพยนตร์ทุกวันนะเราลำไส้เราควรจะสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
นั่นคือเหตุผลว่า
อืม
คนที่มีชื่อเสียงหลายคนเนี่ย
อืม
ที่ มีวินัยในเรื่องการไปตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีแต่ทำไมหลังจากตรวจสุขภาพประจำปีไปแล้วผ่านมากลางปีปลายปีเฮ้ย
อืม อืม อืม
เป็นมะเร็งตับ
อ้าวเออ อะไรอย่างเงี้ยอืม
เป็นโรคนู้นโรคนี้โรคนั้น
อืมอืมอืม
ทั้งๆที่ตัวเองก็
ตรวจแล้วนี่นะ
ครอบครัวก็พูดอยู่สูว่าตรวจสุขภาพประจำปีนะ
เออ
แต่อันนั้นไม่สามารถที่จะมองลงลึกได
เออเหมือนเหมือนพี่การพี่การเคยไปสัมภาษณ์แบงค์แบงค์แฟนนินา
้ ครับ เอาครับครับ
อืม แบงค์ก็บอกโอ้พี่การผมตรวจทุกปีเลย
ใช่ครับทุกคนเป็นงั้น
เออตรวจทุกปีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆปีนั้นมาเอา
ตรวจทุกปี
เออแจ็คพอตอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ครับใช่ การแพทย์แบบเราเนี่ย
อืม
พอเห็นตรงไหนที่มันเริ่มเป็นจุดที่มันจะเริ่มมีประเด็นละมันเริ่มที่จะ อยู่ในจุดที่ใกล้เคียงกับความที่มันจะแบบมีโอกาสที่จะเกิดโรคแล้วเนี่ย
อืม อืม
คุณหมอก็จะต้องเจาะลึกลงไปอีกเพื่อที่จะ
อืม
ทำยังไงก็ได้ในการที่จะ
อืม
จัดโปรแกรมในการที่จะฟื้นฟูกลับมา
ซึ่งอันนี้เป็นเคส
ครับ
by เคส
อ๋อใช่เราเป็น tailor-made เฉพาะบุคคลเลย
อื มเห็นไหมซึ่งแบบว่าเนาะมันเป็นเรื่องละเอียดเนาะ
ละเอียดครับละเอียดมากละเอียดมาก
เออเราเราไม่ได้ว่าแบบว่าเออจะมาแบบ อ๋อโอเคคุณต้องดื่มน้ำมากขึ้นค่ะออกกำลังกายหน่อยนะคะนอน
อ๋อใช่ออกกำลังกาย ไม่กินของทอดของมันนอนเร็ว
นอนไม่ถึงแปดชั่วโมงใช่ไหมคะเอออะไรอย่างเงี้ยไอ้มันจะตามสูตรไปแต่อันนี้แบบว่าพอรู้แล้วว่าเป็นยังไงปุ๊บแล้วมาเจาะลึก
อะไรแบบนั้นครับอืม ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ถูกไหม
ก็เรารู้ตั้งแต่ถ้าเกิดว่าสนใจที่จะดูทางด้านโรคทางด้านพันธุกรรม
อืม
เราก็ตรวจทางด้าน ดี เอ็น เอตรวจทางด้านจีนด้วยนะฮะดูทางด้านสุขภาพทั่วๆไปเราก็ตรวจเชิงรุกของทั้งสภาวะร่างกายเลย
อืม อืม ใช่ อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
อ่ะคุณผู้ชมคะนี่แค่แบบว่า น้ำจิ้มน้ำจิ้มเองนะเพราะจริงๆเนี่ย ต่องพูดแค่ ภาพรวมของ
เสี้ยวเดียวเองครับ
เสี้ยวหนึ่งของ บีเอ
<laughs> ของดีเทลใช่ครับ
เอซีใช่แต่ว่าเรื่องของการตรวจอะไรยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่เดี๋ยวจะคุยกันต่อในช่วงหน้ารวมถึงอีกแขนงหนึ่งของ BAAC เป็นเรื่องพวกความสวยความงามอะไรอย่างนี้ก็มี
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดย BAAC กลับมาคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมแหมเมื่อกี้ต่องเกริ่นไปแล้วเนาะแต่ยังไม่หมดยังมีอีกเต็มเลยเรียกว่าพูดสะกิดไปตรงไหนเนี่ยโดนไปหมดเลยเข่าเสื่อมเรียกว่าหัวจะหลดเท้าดีกว่านะแต่เดี๋ยวก่อนเตือนคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าวันนี้ดูแล้วต้องติดตามเราจนจบนะคะเพราะว่าต่องไม่ได้มามือเปล่านะเราอยู่กับเจ้าของของ
ครับ
BAAC ทั้งทีวันนี้เขามีเป็นนี้เลยเป็น voucher เป็นโปรแกรมตรวจสุขภาพฟรี สิบเจ็ด รายการค่ะมูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทฟรีสำหรับ สิบ ท่านแรกที่โทรเข้ามาหลังจบรายการแล้วเอาไปไปตรวจเลย สิบเจ็ด รายการเลยเนี่ยตับไตไส้พุงทั้งหมดเลยฟรีๆกันเลย
ครับดีเลย
อ่ะมาต่อ
ครับ
อ่ะมีอะไรอีกนะต่องที่อ่า
เอ่อโอเคคราวนี้เมื่อกี้เล่ากว้างๆไปแล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่ามาลงรายละเอียดเนี่ยฮะเฉพาะอย่างที่ทราบก็จริงๆแล้วของเราเนี่ยดูแลตั้งแต่
อืม
ทั้งร่างกายเลยถ้าเริ่มจากอันแรกเลยก็จะมีโปรแกรมในเรื่องของการฟื้นฟูสมอง
อืม อืม
เดี๋ยวนี้เรา ทำงานหนักอย่างพี่การก็ทำงานหนัก
โอ้จริง
ทำงานหนักพักผ่อนน้อยใช่ไหมฮะใช้สมองคิดอยู่ตลอดเวลา
อืมอืม อ่าใช้สมองเออ
ใช่ไหมฮะมีความเครียด
อืม
สะสมนู่นนี่นั่นต่างๆเราก็มีโปรแกรมฟื้นฟู
อืม อืม
ทำยังไงที่ให้สมองเราทำงานอย่างสดชื่น
อืม
มีความคิดอ่านที่ฉับไวกระชับป้องกันปัญหาเรื่องอัลไซเมอร์ขี้หลงขี้ลืมในยามที่ชราที่จะมาเยือนเรา
อืม อืม เป็นยังเป็นยัง
ตอนนี้ไม่มีปัญหา ใส่ทุกอาทิตย์
พี่ก็พี่ก็ไม่เป็น
<laughs> บำรุงสมอง บำรุงสมองทุกอาทิตย์
พี่ก็ไม่ต่องชื่อจริงชื่ออะไรนะ
ดำรงศักดิ์ครับดำรงศักดิ์ความจำยังดีอยู่แต่พี่การจำไม่ได้
เดี๋ยวนะ
<laughs> ครับ
อ่าอ่ะสมองสำคัญ
โอเคเรื่องสมองนะครับก็มาถึงถัดต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ
อืม
หลอดเลือดหัวใจ
เออเออโอ้โหอันนี้
นะครับซึ่งตอนนี้คนเป็นเยอะมากใช่ไหมฮะอยู่ๆแล้วแบบ
อืมอืม สโตรก
ใช่ครับเข้ามาที่เราเนี่ยเราก็จะมีโปรแกรมในการฟื้นฟู
อืม อืมป้องกันก่อนได้อืม
ทำยังไงใช่ทำยังไงที่จะให้พวกไขมันในหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมันลดลงลดปริมาณลงเราจะมีการตรวจค่าการอักเสบของหลอดเลือด
อืม เออ อืม อืม
โลหะหนักที่อยู่ในในหลอดเลือดสารต่างๆที่อยู่ในหลอดเลือดการส่งออกซิเจนไปเลี้ยงต่างๆของหลอดเลือดเพื่อป้องกันในเรื่องของหลอดเลือดตีบหลอดเลือดแตก
เออ อืม เออ อืม
ก็หลังจากนั้นมาปุ๊บเราก็จะมาดูในเรื่องของตับ
ตับไต
ตับก็เป็นอะไรที่คนเป็นเยอะมากคนเป็นเยอะมาก
โอ้ โอ้อันนี้อืม
โรคตับอักเสบมะเร็งตับนี่คนไทยนี่ติด
อันดับหนึ่งเนาะอืมอันดับหนึ่งอืม
อันดับหนึ่ง <laughs> มะเร็งตับจากตับก็เป็นในเรื่องของตับอ่อนนะฮะแล้วก็จะมีการฟื้นฟูทำยังไงที่จะตับอ่อนทำงานดีขึ้น
อืม อืม อืม
มาถึงเรื่องไตแล้วก็มีการฟื้นฟูการทำงานของไตใช่ไหมฮะ
อืม อืมอืม
แล้วก็มาถึงในเรื่องของลำไส้
อืม
เราก็มีโปรแกรมในการที่จะ ฟื้นฟู
อืม
ชำระล้างดีท็อกซ์ลำไส้
อืม อืม
ให้ลำไส้คนที่มีปัญหาระบบขับถ่ายนะครับป้องกันมะเร็งลำไส้
อืม อืม
กรดไหลย้อนที่มีแก๊สอยู่ในระบบเยอะๆ
อืม อืม
มาทำอย่างลำไส้นี่ทำครั้งแรกนี่ก็ได้รู้สึกได้เลย
อืม
ตัวจะเบาจะรู้สึกว่าจากคนอึดอัด มีอะไรหลายๆอย่างที่พี่การลองไปแล้วพี่การ <laughs> เออ
ไม่ไม่ไม่ครั้งแรกที่ไปทำดีท็อกซ์ไงคุณผู้ชมนี่ต้องถามพี่การเดี๋ยวคอยดูนะว่า อย่างอื่นเลยไอ้ข้างในเนี่ยมันสะอาดสะอาดไม่ว่า พี่การลองดูซิน้ำหนักลงกี่ลงเท่าไหร่เอ่
ใช
อ
ข้อที่มันจะได้เพิ่มเติมก็คือก็คือ น้ำหนักลดด้วยใช่ครับเพราะว่าอย่าลืมดิว่าถ้าเกิดว่าลำไส้เราเนี่ยจริงๆแล้วเป็นที่สะสมของเสีย
แล้วหน้าเนื้อใสเลยนะ อืม
ที่มันตกค้างอยู่ตามผนังลำไส้หรือส่วนต้นของลำไส้
อืม อืม
นะครับของเรานี่เป็นระบบที่ล้างเข้าไปลึกเลย
อืม
ที่คนเขาล้างลำไส้ทั่วไปสวนกาแฟหรือต่างๆมันเป็นแค่ส่วนปลายลำไส้เท่านั้นเอง
เออเออเออนี่นี่นี่เขาทำชาร์ตให้พี่การดูนี่ตองปกติลำไส้เป็นอย่างนี้ตึงตึงตึงไอ้ที่เขาล้างกันด้วยกาแฟคือแค่นี้
ครับ โค้งลึกเข้ามาเลยใช่ อ่าคือส่วนส่วนปลายของลำไส้ใช่ครับ
ส่วนปลายซึ่งมันไปไม่ถึงตรงนี้
โอ้ไม่มีทางถึงเลยเพราะคุณคุณคุณสวนเข้าไปแค่นิดเดียวมันจะพุ่งเข้าไปลำไส้เรายาวจะตาย <laughs> ใช่ไหมครับแต่นี่เป็นระบบปิดที่สามารถที่จะปล่อยเข้าไปได้เลย
เออยาวมาก ใช่แล้วนวดด้วย
นะครับ ใช
นวดเห่มือนแบบให้ลำไส้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ใช่ ใช่ใช่รวมไปถึงตอนนี้ที่กำลังกระแสกำลังฮอตๆก็คือเรื่องไวรัสโควิดเรื่อง
โอ้
เราก็มี โปรแกรมในการที่จะฟื้นฟูทำยังไงที่จะมีการเพิ่มโอโซนเข้าไปในระบบเลือดของเราเพื่อเป็นืตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง
อืม อืม อ ม นี่เห็นบอกช่วงโควิดคนมาเติมวิตามินสู้โควิดกันเยอะมากเลยเหรอ
เยอะมากเยอะมาก เยอะมากมีแบบโปรแกรมแบบ super megadose ในเรื่องของการ
อืม super megadose อืม
ให้ให้มันเพื่อต่อต้านพวกพวกไวรัสต่างๆอยู่แล้วหลังนั้นก็จะมีเรื่องของฮอร์โมนนะฮะคนที่อยู่ในวัยทองหรือยังไม่วัยทองถ้าเกิดต้องการที่จะดู balance
อืม อ่า เวลาพูดไวทองอย่ามองหน้าพี่โอเคนะ
โอ้ก็ พี่การยังสาวอยู่ <laughs> แต่ไม่ใช่ว่าคนยังสาวยังหนุ่มฮอร์โมนจะไม่
<laughs> เออ
drop เราก็ต้องเสริมให้มันเพียงพอกับวัยที่เราควรจะเป็น
นี่ไง มีวันหนึ่งนะคุณผู้ชมเซอร์ไพรส์มากมานั่งคุยกับต๋องก็ต๋องบอกพี่การรู้ป่ะเขามีการเติมฮอร์โมน
ใช
เออ่ให้แบบ
ครับใช่ แต่เราจะเติมโดยการปรับฟังก์ชันในร่างกายเราก่อน
อืม เออ
ให้มันเกิดการสร้างโดยตัวของมันเอง
เออ
โดยหลักของธรรมชาติของมันก่อน
เออ
แต่ว่าถ้าคนที่มันพร่องมากๆอยู่ในวัยที่ระบบการทำงานกระตุ้นแล้วไม่ได้เนี่ยเราคงจะต้องมีการเติมเข้าไป
อืมอืมๆ อา
นะฮะจากฮอร์โมนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ
ไล่ลงมาไล่ลงมาเออเออ
ข้อเข่า คนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม
เข่าเสื่อม เดี๋ยวนี้คนเป็นเยอะนะ
ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเป็นเยอะมากโดยเฉพาะคุณผู้หญิง
อืม อืม เออเพราะอะไรอะ
คุณ
พี่สงสัย
แม่คุณ ยายอะไรเงี้ยส่วนใหญ่แล้ว
ทำไมผู้หญิงเป็นมากกว่า
คุณผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการขาดแคลเซียมเพราะว่า
อ๋อ
เวลามีบุตร
เออ
ก็จะต้องเสียแคลเซียมส่วนหนึ่งไปที่ไปที่ที่บุตร
เออๆ ๆ ๆ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตดูคุณผู้หญิงส่วนใหญ่เมื่อสูงวัยขึ้นเนี่ย
เป็นมากกว่าผู้ชาย
อ๋อส่วนใหญ่เลยส่วนใหญ่เลยผมว่า
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคนน่าจะมีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อเข่า
อืม อืม
ที่เราก็ฟื้นฟูทั้งข้อเข่าทั้งกระดูกเลยโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด
ๆอืม อ๋อ มันสามารถแบบ
ไม่ต้องผ่าตัด
เออๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาฟื้นฟูตั้งแต่ไม่ต้องรอจนเจ็บ
ๆ ๆ ๆ อืม
นะฮะอยากจะเช็คมาให้คุณหมอเช็คเลย
อย่ารอให้เจ็บก่อน
ใช่มาที่เราเราจะบอกว่าโอเคต้องไปเอ็กซเรย์หัวเข่าตรงไหนมาบ้าง
อายุเท่าไรควรมาเริ่มดูแล้ว
ก็จริงๆแล้วผมว่าสี่สิบกว่าก็มาป้องกันไว้ดีกว่า
อืม อืม
เราก็จะมีการฉีดเข้าไปทำในตัวการสร้าง
เหมือนทำให้จอยต์มันอืม
เนื้อเยื่อตัวจอยมันแข็งแข็งแรงไม่ให้มันสึกหรอลงไป
อ๋อ อืม
ให้มันเหลือแต่ไม่ไม่ให้ถ้าคนที่ปล่อยไว้มันจะเหลือแต่กระดูก
อืม
แล้วก็จะเจ็บ
อืม
ถ้าตอนนี้ถ้าจอยยังแข็งแรงมันก็จะ
อืม
ทุกอย่างก็ smooth อะ
อืมอา
smooth แล้วก็ นี่ก็แทบจะหมดทั้งร่างกายแล้ว
อืม
แล้วจริงเรายังมีส่วนอีกแผนกหนึ่ง
อา อันนี้เผื่อใครอยากจะสวย
เอาได้เลยฮะที่นี่มันก็เหมือนกับเป็นเป็น
เออ
one stop เลยพี่การ
อืม
เราก็จะมีอีกอีกส่วนหนึ่งอีกแผนกหนึ่งเนี่ยทำในเรื่องของผิวพรรณและความงามผิวพรรณและความงาม
อื ม
กลายเป็นว่าบางคนเนี่ย ไปทำเรื่องผิวพรรณ
อืม
ขยันไปเลยคลินิกความงามไปอยู่นั่นแหละ
อืม อืม
เอ๊ะทำเดี๋ยวต้องทำซ้ำอยู่บ่อยทำซ้ำบ่อยๆ
อืม
บางทีประเด็นปัญหามันเกิดมาจากปัญหาภายในร่างกายของเรา
อา
แต่ที่นี่ในเมื่อมันถูกต้องครับที่นี่พอคุณหมอเขาดูแล้วเนี่ยก็จะทำงานเบรนไปเลย
มันส่งต่อมาอืม อืม
ภายในสู่ภายนอก
เออ ๆ ๆ ๆๆอืม
ใช่ไหมฮะมันก็จะกลายเป็นอะไรที่มันแบบอยู่กับเราไปแบบ permanent อยู่กับเราไปแบบถาวรหน่อย
อืม เออไม่ใช่แบบว่า
มา
อันนั้น แต่จริง ๆ มันเชื่อมกันจริง ๆเนาะ
อ่ะเชื่อมกันเชื่อมกันเพราะเราเคยเจอหลายเคสมากอย่างเด็กๆวัยรุ่นหรือคนแบบที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื้อรังเนี่ย
เออ อืม
ไปรักษาที่คลินิก
อืม
skin ทำเกี่ยวกับเรื่องผิวเนี่ยที่ไหนก็ไม่ดีขึ้นเป็นเป็นหายหาย
อืม อืม อืม
สุดท้ายพอมาตรวจถึงจะรู้ว่ามีปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้มีปัญหาในเรื่องของระบบนู่นนี่นั่นในร่างกาย
อ๋อ นี่พูดถึงภูมิแพ้ วันหลังเราคุยเรื่องนี้กันไหม
ต้องคุยเลย
เพราะนี่เป็นเทปแรกของเราไงคุณผู้ชม
ครับ
เพราะว่าเรื่องของสุขภา สุขภาพเนี่ยเรามีเรื่องให้แบบ
โอ้โหเยอะไปหมดเยอะไปหมด
เนี่ยพอสะกิดไปตรงไหนเห็นไหม พอ พอต๋องบอกเรื่องภูมิแพ้ เฮ้ย
ภูมิแพ
ภูมิแพ้้
เรื่องอาหารนะฮะเรื่องเนี่ยฮะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งสังคมผู้สูงวัยกำลังจะมาเยือนประเทศไทย
อืม เออ Aging Society อา
ทั่วโลก ทั่วโลกเลยอีกไม่กี่ปีนี้คนไทยหนึ่งในสามหนึ่งในสี่นี่ก็
อาๆอืม
อายุเกินหกสิบ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนาะ นี่ไงถึงเป็นที่มาของการทำรายการรู้ไวไม่ป่วย
เรา รายการนี้รู้ไวไม่ป่วยของเรานี่เลย
เราไม่อยากให้คุณผู้ชมป่วย
ใช่ครับใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปเช็คอินตามโรงพยาบาล เชิญมาเช็คอินที่นี่ก่อน เออ
ข้อดีก็คือว่าถ้าคุณป้องกันไว้เนี่ย จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายมันน้อยกว่านะ
โอ้โหตอง
<laughs> เดี๋ยวนี้ถ้าป่วยแล้วก็เราไม่ต้องพูดเลย
ต้องกดกระเดี๋ยวนี้เขามีกดกระดิ่งใช่ไหมเวลาถูกใจ เวลาใครพูดถูกใจกดกระดิ่ง โอ้ ถ้าคุณไปรักษาโรงพยาบาลนะ
ตอนนี้ถ้าเข้าโรงพยาบาลรัฐบาลคุณก็รอคิวจนแบบไม่รู้จะยังไง
อืม อื ม อืม
แต่ถ้าคุณไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย ผมคิดว่า
อืม
โอ้โห
อืม
ทำให้สภาวะทางเศรษฐกิจของครอบครัวคุณ
นี่ไงแล้วเชื่อมโยงไปถึงอะไรรู้ไหม
เหนื่อยเลยครับ ครับ
เงินอุตส่าห์สะสมมาตลอดชีวิต
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่ะประกันลืมทำอีก
ถูกต้องครับ
ไอ้ที่เก็บสะสมมา เชิญค่ะ คุณหมอคะ
ถูกต้องครับ
เชิญหยิบไปค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
คุณพ่อผมเป็นตอนนี้คุณพ่อผมเป็นอัมพฤกษ์
อืม
อัมพาตนะฮะเส้นเลือดสมองแตกตอนนั้นเนี่ย
อืม อืม
รักษาโรงพยาบาลเอกชน
อืม
อยู่ประมาณสักสามเดือนกว่าเกือบสี่เดือน
อืม
ย้อนไปประมาณสิบปีละ พ
อืม
ี่การลองเดาว่าผมเสียค่าใช้จ่ายไปประมาณเท่าไหร่
โหเดาไม่
โรง <laughs> พยาบาลเอกชนที่ต่างจังหวัดด้วยนะ
เดาไม่ถูกเลยว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ในกรุงเทพนะโรงพยาบาลผมเป็นคนจังหวัดราชบุรีจังหวัดเดียวกันคนบ้านโป่งแต่มารักษาที่นครปฐม
อ่า เออ เห็นไหม อ๋อเหรอ
ครับ เมื่อสิบปีที่แล้วคุณพ่อรักษาไปประมาณสี่เดือน
เท่าไหร่
เส้นเลือดสมองแตกผ่าตัดทุกอย่าง
อืม
เสียไปประมาณกับสี่ล้าน
สิบปีที่แล
<laughs> ใช่ครั้บ
ว ถ้าตอนนี้ก็
คุณพ่อเสียไปแล้วคุณพ่อเสียไปแล้ว
ถ้าตอนนี้ก็
โอ้นั่นน่ะสิครับคิดไม่ไม่ไม่นึกจินตนาการไม่ออกเลยเพราะถ้าเกิดว่าเข้าโรงพยาบาลรัฐบาลก็คงจะต้องเสียไปก่อนเลย
เพราะว่าค่าใช้จ่ายในการ ใช่ อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ เห็นไหมที่พูดมาทั้งหมดคือเรามาป้องกันกันก่อน เรามารู้ให้ไวไว้ก่อนเนาะต๋องเนาะ
ครับ
รู้ไวจะได้ไม่ป่วย เพราะถ้าป่วยแล้ว
อีก ใช่ครับ อีกอันหนึ่งเทียบราคาง่ายเลย ที่ตอนนี้แบบคนเป็นกันเยอะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องข้อเข่า
อืม อ่ะ
โฆษณาทั่วไปเลย
เออ
ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า
อืม
อยู่ประมาณ สามแสน ถึง ห้าแสน บาท
อ่า
แต่ถ้ามาทำข้อเข่าที่นี่ก็หลักหมื่นครับ
อ๋อ
<laughs> มาฟื้นฟูข้อเข่าที่นี่ มาป้องกันข้อเข่าที่นี่หลักหมื่นนะ
เอ อป้องกันนี่ถูกกว่ารักษา
เพราะฉะนั้นป้องกัน เยอะมากเลยครับ
เยอะมากอ่ะวันนี้ฟังมาทั้งหมด
เยอะมาก
แหมหมดเวลาซะแล้ว
โอ้ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราต้องบอกคุณผู้ชมหลายเรื่องเลย
ครับ
เรื่องที่หนึ่งเดี๋ยวหลังจบรายการนะคะ ถ้าใครโทรเข้ามามีโปรแกรมตรวจสุขภาพฟรี สิบเจ็ดรายการ
สิบเจ็ดรายการครับผม
เยอะแยะมากนี่อ่านไม่หวัดไม่ไหวเนาะตามโทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
อ่า แล้วก็ เอ่อ สิบสายแรก
ได้เลยครับ
ก็จะได้เป็น เอ่อ
Gift Voucher ครับ
อ่า เป็น gift voucher มูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทท่านละนะคะ เข้ามาตรวจสุขภาพกัน
ครับ
อืมแต่ว่าอย่างที่บอกรายการของเราเรื่องของสุขภาพเยอะแยะเหลือเกิน
ครับ
สัปดาห์หน้า เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็น hot issue มากเลยคุณผู้ชมก็คือ
ครับ
เคสจากพี่ตัวสรัญยูเนาะ
ครับ
อ่า มะเร็งตับค่ะ นั้นเดี๋ยวครั้งหน้า เราคุยเรื่องนี้กันดีไหมต๋อง
ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะเชิญอาจารย์หมอ
อ่า ใช่
ที่ดังระดับประเทศมาพูดคุยกับเรา
คุณผู้ชมต้องติดตามเรา เพราะว่าเราไม่ได้มีแค่คุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่ประจำ BAAC เท่านั้น แต่ว่ามีดารา มีเซเลบริตี้หลายท่านเลยที่มาใช้บริการที่นี่
ใช่ครับได้ครับ ได้จะได้มาแชร์ประสบการณ์เรื่องสุขภาพกัน
อืม ถูก อ่า
นะครับ
เราจะหมุนเวียนสับเปลี่ยนไป มีคุณหมอหลาย ๆ ท่านเลย
คุณหมอเยอะมากครับที่นี่ครับ
ใช่ไหม อ่าแต่ว่าวันนี้
ครับผม
โทรเข้ามากันนะคะ สิบสายแรกนะคะ อ่า
เชิญนะครับ
ใช่
เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของทุกๆคนครับ
ใช่ ค่ะ วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ